อันนี้คือถนนที่แปลงแล้วนะนี่นะอันนี้แปลงแล้วเนี่ยย้ำเป็นครั้งที่สามแปลงแล้วครับผมบางอันก็ห้างเนาะโอ้นี่ั้งโปดมีทางห้างเลยนี่นีะ คุ่มใหญ่เลยใช่ไหมเพียงเอลคนละโอ้คุ่มเพียงเอวเลยเนี่ยมันเริ่มเป็นอีกแล้วนี่คอยไปแค่น้อยอยีกบ้างคอยไปคอยมาให้เขาเรารถได้เอารถซ่อมใบบ่อยไหมเนี่ยเอาไปลงปิ่นปัวบ่อยไหมเนี่ยปัวฮอดขวบก็ไปโอ้โตโยต้าเขาจะโทรมาตามดิเออฮอดขวบแล้วเอาเข้ามาอมเอารถ <จะ S 1> <ล>ไปเซฟหน่อยเนาะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเพราะมัน เป็นขมเยอะเรยาเกินลเลยเโ,โอ้ยตรงวารุ่นน,นี้นะเนาะเป็นตาแซบจังนลยบีบนั้นดาวหาดเลยนะโซ <c oughs> จูนะ <c oughs> โซจุูโอ้รถอะไรเนี่ยรถปูนเหรอนึกว่ารถโมบแป้งโอ้โอ้หมาหมาหมาระวังมันสวดเด็กน้อยนั่นนะ่ะเออก็อมันอย่างนี้น้อย โอ้ยย oh, ่องไม่ทันอะไรเลยเจอฝุ่มอีกแล้วโอ้ยเว้ยสามคนเพราะว่ามีงบอยู่เยตกแรงอ่ะบนทางไปบูรากูหนึ่งใช่ไหมแมนบูรากูมีฮอดสองหอดสามได้เส้นนี้ไปคักไกลเราไปหนึ่งก่อนเนาะไปดูบูรากูว่าเป็นยังไงพี่น้องเอ้ย ฝรั่งก็มาขึ้นขอนหมดเลยโอ๊ยนนท์มนุษย์ขึ้นอ่ะกับหลังสิเข้าอูไม่หมื่นนะปอกไปอีกแล้วพยองมันนานพยกงเราโอ้ยโยดจนน็อเพราะเขาของบนุษยโยกลงเลยน้ำมันเขียวแล้วไหลมาได้หมดเลยโอ้ยอืมราบเหมันเป็นน้ำซ้ำเนาะเป็นน้ำซ้ำเป็นน้ำบ้ามนต์เต๋อใส่เอาเก่อย่างแก่เข้าตีนะเอาเข้ามาเกีงได้ปะ สามทิศหลังมาห้องน,นี้ก็ได้กลับคว้ารถตู้ไปไม่ได้สามาทิ์หลังนะ <c oughs> มันคุมเลิกเหรอมันเลกเออโอ้ยเนาะนักท่องเที่ยวก็เยอะอยู่เราหลายเลย โอ้ยเป็นไปแล้วมันเป็นป่าไหมอ,อหม่ะไม่ป่าดอกไม่ป่า,าดอกแานยงอยู่โอ้ยโอ้ยทำถนนให้ใหม่หน่อยผมเป็นคนไทยพูดเขาจะด่าผมไปไหมเพย่ <c oughs> อนบ่ด่ <c oughs> าดอกทำให้ใหม่หน่อยเจ้านายเอ,อ้ยคนไทยนะอยากมาเทีเ่ยวเยอะๆทำให้หน่อยเนะระวังโซนเขานะ ในไม่มีขุมก็พอได้อยู่เนาะตรงมีขุมเนี่ยโอ้จีบคิงหมดเลยตรงนี้แหละตอนนั้นคนไทยเข้าจมเยอะไหมเข้าจมนะจมทุกกลโอ้โอ้โอ้โ้นนันนี่พายมิจานทร์จมโอ้โ้จะเป็นเหมือนอะไรเนาจีเนาะโอ้ยเดี๋ยวพาิจันทรอผมพิเศษตัก ฝนเอ้ยดีแล้วตีบันนี้นะยังไม่ดีดีในวันนี้นี่แหละดีแต่บอนนี้ไปนี่ก็คึบคลัดก็ดีมันเริ่องพลายฝนตกเลยสาวบ้านนาทองยินดีต้อนรับยินดีต้อนรับก็เห็ดถนนดีกว่านี้เนี่ยอย่าพอย่าเมย์เลยเว้ยยักมาเที่ยวอยู่เด้อยักมาเที่ยวอยู่เด้อแปลงให้เนี่ยคุ้มนะย่ามีคุ้มหลายๆ รอบน้ำบอกให้ค่อยมาจะเราเออคนสั่งไว้นายนี้ห้ามจำพัสปอร์ตให้มันผฏิบัติดีเนาะให้รอท่าก่อนมาแล้วมันตินั่นตินี่มันเดินอันนี้จะเป็น้านบอลลูนมันมีคนจองมันก็ขึ้นโอ้เขาต้องจองก่อนใช่ไหมจองก่อนยามนี้มันแขกวดเยอะหลายฝรั่งมาขึ้นโอ้ฝรั่งขึ้นบอลลูน